เดี๋ยววันนี้เรามาอัปเดตต้นพริกนะเพื่อนๆ มาดูว่าความเปลี่ยนแปลงของเขามากน้อยแค่ไหน นี่เลยครับมาดู พอดีวันก่อนเห็นแมลงเต่าทอง ครับแมลงเต่าทองแล้วก็ผีเสื้อบินเข้ามา ไม่แน่ใจว่า มา ทำอะไรกับต้นพริกเราหรือเปล่า นะครับนี่ครับเนี่ยเกิดจากแมลงเต่าทองมาเกาะ เกาะปุ๊บ พวกใบเหล่านี้เขาจะหงิกนะเพื่อนเนี่ยไม่แน่ใจมันเกิดจาก สิ่งไหน ที่เขาทำแล้วมันมาเกาะมาอะไรแล้วมันทำให้ใบพริกเราหงิกแต่ก็ช่วยได้เยอะครับพอดีผมเอา เอ่อ น้ำยามาพ่นเขา นะครับเนี่ยมีดอกแล้วด้วย แต่ก็นี่แหละครับแมงเต่าทองบินมาเกาะมาอะไรเงี้ยแล้วก็ทำให้เขาหงิกแล้วก็ความเจริญเติบโตของเขามัน ช้าลง แต่ต้นต้นนี้ช่วยไม่ได้ครับต้นนี้ช่วยไม่ได้ต้องเด็ดทิ้งนะครับเพื่อนๆ ต้นนี้ต้องเด็ดยอดทิ้งเพราะมัน มันหงิกมากครับใบเขาเสียเยอะเลยต้องเด็ดออก ต้องยอมเด็ดออกเด็ดดอกก็เยอะด้วยนะครับเพื่อนๆแต่ผมก็เด็ดออกไปแล้ว เพราะว่าต้องต้องยอมให้เขาแบบแตกใหม่ถึงจะดูดูสวย ใบเขียว นะครับต้นที่ช่วยได้ทันนะครับเพื่อนๆเนี่ย นี่ครับ ใบเขาไม่ไม่ไม่หงิกเท่าไหร่เขาเริ่มผลิออกมา เหมือนเดิมแล้วเริ่มเขียวเหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆเนี่ยนี่ครับ แล้วก็มีดอกมีลูกบ้างเป็นบางบางกิ่ง บาง นะครับ นี่นี่นี่พวกนี้ช่วยครับช่วยได้ครับ นี่เกือบ ช่วยไม่ทันแต่ก็ยังดีที่ช่วยได้นะไม่งั้นได้เด็ดออกเนี่ย ได้เด็ดทิ้งอีก ต้นกะเพราเราก็โตแล้วครับต้นกะเพรา นี่เพื่อนต้นกะเพรา นี่พอดี อันนี้ได้เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนดินไปแล้วครับต้นนี้ แล้วเอาใบไม้มาวางใส่ ดีฝนตกมาแล้วน้ำชอบเซาะดินตรงนี้ พอเซาะเสร็จปั๊บรากเขาจะลอย แล้วเขาก็จะไม่มีสารอาหารก็เลยเอาดินมาใส่แล้วเอากิ่งไม้ มาวาง วางเสร็จ ก็ ช่วยให้ในระดับหนึ่งเวลาฝนตกมามันมันไม่เซาะหน้าดินนะครับ อันนี้ จะแตกยอดครับเพิ่งเด็ดออกไป แล้วพรวนดินให้เขาใหม่ แตกยอด อันนี้ต้น พริกอีกต้นหนึ่งที่ โดนเพลี้ยลงนะเพื่อน จะว่าเพลี้ยก็ไม่ใช่นะพวกแมงเต่าทองนี่แหละเขามาเกาะแล้วก็ทำให้ใบเขาหงิกนะครับ นี่แล้วก็ เอาน้ำยามาพ่นให้เขา น้ำยาก็ไม่มีอะไรมากนะเพื่อนนะ ก็เป็นน้ำ อะไรอะ พริกแกงที่เราซื้อจากตลาด มาเพื่อนพอดีเราใช้ไม่หมดแล้วก็หมักไว้หมักไว้ก็นั่นแหละครับเอาน้ำที่หมักอะไร มาใส่กับซันไลนะผสมกับซันไลแล้วก็มาช่วยพ่นเขา นี่เพื่อน นี่อีกต้นนึงนี่ครับนี่ ครับต้นนี้อันนี้ช่วยได้ทันแล้ว ใบเขาเริ่ม กลางใหญ่ขึ้นแล้วปกติมันจะหงิกมากกว่านี้ครับหงิกแบบ นี่ครับเนี่ยหงิกประมาณนี้ นี่ก็ถือว่าช่วยทันนะครับ ไม่ได้มันเข้ามาดูแค่วันสองวันแมงเต่าทองครับ ผีเสื้อเขาเข้ามาเอ๊ะรู้สึกมันบินเข้ามาแบบ เขาเรียกอะไรอ่ะมาเยอะอ่ะค่อนข้างเยอะหลายตัว ก็เลยแปลกๆก็เลยลองเข้ามาดูที่มันเป็นยังไงพอมาดูโอ้ ใบพริกมันหงิกกันหมด นะครับ อืม นี่ เนี่ยเนี่ยเนี่ยนะครับเวลาเขามาเกาะใบเขาจะเป็นอย่างนี้ นะครับจะทำให้ใบมันหงิก พยายามสังเกตหลายรอบแล้วเวลาเขาบินเข้ามากันเนี่ยทำไมพริกเรามันผิดปกติ นะครับ ใบมันจะหงิกใบมันจะอะไรประมาณนี้ไม่แน่ใจว่าเกิดจากสาเหตุที่เขาเข้ามากันบ่อยๆหรือเปล่า ก็เลยต้องใช้นะครับน้ำยา ที่พูดถึงเนี่ยเพื่อนที่หมักไว้อะไรไหมเนี่ยมาพ่นให้เขา แต่นี่ก็ถือว่าช่วยได้เพื่อนนะ แต่รู้สึกดอกเยอะมากครับ ต้นนี้ เนี่ยเนี่ยเพื่อนเนี่ย มันจะมีนะครับไหนล่ะไปไหนแล้วเมื่อกี้ ไปแล้ว แมลงเต่าทอง นะครับเมื่อกี้แฟบๆไปแล้ว นะครับ นะครับต้นมะขามเรา ก็งามนะ วันนี้ยังไม่เปิดน้ำให้เขา นะครับน้ำ อันนี้ได้ลงลงใหม่ลงหลุมใหม่ครับ ต้นโหระพา ต้นมะเขือต้นมะเขือเพิ่งลงมาเพื่อนต้นมะเขือ นะครับต้นมะเขือ อืม แต่ก็ถือว่า ติดแล้วเนี่ย ไม่แน่ใจว่าหอยทากจะมาเล่นเขาหรือเปล่า เพราะหอยทากเริ่มออกมา อีกแล้ว แต่ก็ ตื่นเช้ามาออกมาดูบ่อยๆเห็นหอยทากครับ นะครับอยู่แถวๆเนี้ย อันนี้ต้นใบนางรักใบนางรัก โตแล้วครับต้นนางรักเราโตแล้ว ถ้าได้เก็บแล้ว นี่ต้นชายาครับผักชายา กำลังแตกพอดีตัดกิ่งเขาออก งามจัดตัดออก แล้วก็แตกใหม่ ต้นต้นพริกครับ อันนี้เมื่อวานเพิ่งลงหลุมครับเพื่อนๆนี่ นี่ครับ ต้นต้นบวบต้นบวบแล้วก็เพิ่งแตกกิ่งใหม่ นี่ พริกต้นนี้ มันนี่กำลังงาม งามงาม นี่เพิ่งลงใหม่ครับต้นมะเขือ พรวนดินให้เขาได้เลย นะครับกิ้งกือ เพื่อนเห็นกิ้งกือไหม นี่นี่นี่ กิ้งกือ ถ้าดินมันอุดมสมบูรณ์มันสัตว์เหล่านี้จะมีนะ ไม่ว่าเอ่อ กิ้งกือหรือว่า ไส้เดือนนะครับเพื่อนๆเราจะมีสิ่งเหล่านี้ถ้าดินมัน เรียกอะไรดินสมบูรณ์ดินดีนะครับ นี่ต้น ปลูกหลายปีนะเพื่อนต้นเนี้ย ผมไม่คิดว่าเขาจะโตให้ตอนแรก เพื่อนพอรู้ไหมว่าต้นอะไร เขาคือต้นมะกอกนะครับนี่ต้นมะกอก โตละ สักพักหนึ่งคงจะโตกว่านี้ ดูนะครับ พวกดินที่มันดินมันสมบูรณ์ดินมันอะไรเนี่ยพวกกิ้งกือเขาจะมา อาศัย ดินซื้อมา ใช้ไม่หมดเหลือกระสอบหนึ่ง เดี๋ยวตรงไหนยุบเดี๋ยวค่อยใส่อีกที นี่ต้นขิงครับต้นขิงเพิ่งเปลี่ยนกระถาง แต่ใบเขาเริ่มเขียวแล้ว นี่กระถางรากเริ่มจับแล้ว นี่ครับ นี่ต้นมะนาว จะเอาลงหลุม ไม่แน่ใจว่ามะนาวกับมะกรูดนี่ กลิ่นมันต่างกันยังไงแต่ผมดูใบมันไม่ต่างกันนะเพื่อนๆนะ ถ้าใคร พอจะรู้ช่วยบอกหน่อยนะเพื่อนแตกต่างกันยังไง ส่วนมากจะดมกลิ่นเอาแต่รู้สึกมันก็เหมือนกันนะ อันนี้ต้นนาง เรียกต้นนางกวัก นางกวัก นางกวักน้ำบางคนเรียกเอานางกวักน้ำ เราชอบปลูกกับน้ำนะครับเอ้ นี่หอยหอยมันกินใบมันนะครับ อ่างหอยขมเก่าเพื่อนที่เลี้ยงอยู่แต่หอยขมนี่ผม แยกเขาออกไปไว้อ่างหน้าบ้านนะเพื่อนเอาไป เพาะพันธุ์ไว้หน้าบ้านเดี๋ยว ถ้าลงอ่างปูนแล้วผมจะเอาของมาไว้ที่เดิมนี่แหละ ตอนนี้เอาไปเพาะไว้หน้าบ้านก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมให้ดู คลิป อ่า วันหลังนะเพื่อนเดี๋ยวผมจะให้ดูว่า เอ่อประมาณเดือนหนึ่งที่ผมเอาของไปเพาะไว้เนี่ยเขามีลูกให้เยอะแค่ไหนเดี๋ยวผมให้ดูเป็นอ่างน้ำพุเก่าที่ทำเมื่อช่วงคลิปก่อนๆนะเพื่อนนะแล้วก็ เอ่อ ก่อนที่จะเกลี่ยเกลี่ยพื้นแถวๆนี้เพื่อนเกลี่ย ให้เขาเรียบว่าจะลงอ่างใหม่ถ้าไม่ลงอ่างใหม่ก็ว่าจะลงกระชังบก นะครับ ก็เลยย้ายเขาไป ไว้ในอ่าง อ่างน้ำพุหน้าบ้าน อันนี้เพิ่งให้น้ำไป นะครับชื้นๆต้นชะอมเรา ที่ตัดกิ่งใหม่ครับ ชะอม เดี๋ยวยังไง คลิปหน้าเดี๋ยว จะลงให้ รับชมกันใหม่นะเพื่อนๆนะ คลิปนี้เดี๋ยว ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะเพื่อนๆเดี๋ยวมี คลิป ที่ดีๆสาระดีๆเดี๋ยวลงมาให้เพื่อนๆดูใหม่นะครับสวัสดีครับ